สวัสดีค่ะเด็กๆ ห้องเรียนคุณครูแนนวันนี้จะพาเด็กๆไปเรียนรู้หน่วยการเรียนรู้เรื่องต้นไม้มีชีวิต
ต้นไม้ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า tree เด็กๆออกเสียงพร้อมกันค่ะ tree T R E E tree ต้นไม้
กิจกรรมที่ 1 ของเราเด็กๆสังเกตเห็นอะไรในภาพนี้คะ แสงแดด ภาษาอังกฤษเรียกว่า sunlight sunlight น้ำ water ออกเสียงอีกครั้งค่ะ water อากาศ และแร่ธาตุ สิ่งเหล่านี้นะคะเป็นตัวช่วยที่ทำให้พืชเจริญเติบโต ต้นไม้ก็เช่นเดียวกันค่ะไหนเรามาดูสิคะว่าในรูปนี้ อะไรเอ่ยที่เราต้องนำไปรดให้ต้นไม้ทุกๆวัน เด็กๆสังเกตดูนะคะ นั่นก็คือน้ำนั่นเองค่ะ เมื่อเด็กๆรู้แล้วว่าน้ำคือสิ่งที่จะทำให้พืชเจริญเติบโต และเราจะต้องรดน้ำพืชทุกวัน เด็กๆอย่าลืมขีดเครื่องหมายถูกต้องลงบนรูปภาพน้ำนะคะ ง่ายไหมคะเด็กๆสำหรับวันนี้คุณครูแนนขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันครั้งหน้าค่ะ